ของเคสนี้นะครับ มีการรื้อมาแล้ว รื้อมาในส่วนหนึ่งแล้วครับ สปาร์คตัวเก่า เดี๋ยวเรามาดูกันว่าที่เขาประกอบมาเป็นไงบ้างนะครับ วัยรุ่นประกอบมา โอเค อันนี้ผมถอดมาแล้วนะครับ ก็คือเห็นแล้วว่ามีอะไรบ้างที่มันเสียหาย ตัวนี้ฝาถอดมา ซีลปิ้นหมดแล้วครับ ซีลเข้าไปที่แกนนะครับ แกน2แกน ตัวนี้พังเรียบร้อย พังเรียบร้อยในส่วนตรงนี้ก็เขาบอกว่าสตาร์ทแล้วมันไม่หมุน ก็คือคลัตช์ไม่จับ ดูรางคลัตช์นะครับ ขยับได้ ขยับได้ ยังไงก็ไม่หมุนนะครับ ลักษณะอย่างเงี้ย ยังไงก็ไม่หมุน ตอนนี้เดี๋ยวจะเข้ามารื้อดูอีกทีหนึ่งว่าข้างในว่าประกอบกันมายังไงบ้างนะครับ รางคลัตช์ไม่หมุน ส่วนตรงนี้เดี๋ยวต้องดูอีกทีหนึ่งเพราะว่ามันเหมือนว่ามันเข้าไปไม่สุดนะครับ อาจจะมีปัญหานิดนึง ส่วนของคันสตาร์ท ตรงนี้ก็จะมีน็อตที่ลูกค้าเขาหาไม่เจอว่าจะใส่ตรงไหน นี่นะครับ หาไม่เจอ ก็น่าจะเป็นตัวที่อยู่ข้างในนะครับอีกข้างหนึ่ง เดี๋ยวเราไปดูอีกข้างหนึ่งเดี๋ยวมาทางนี้ อีกข้างหนึ่งไปทางนู้น ส่วนอีกข้างหนึ่งนะครับ ก็โอเคในส่วนของฝา ก็ปกติ มีการของเคสนี่คือมีการน่าจะทำความสะอาด มีทำสีสองข้าง ก็น่าจะดูทำให้สวยงามนะครับ แล้วก็ดูว่าอะไรบ้างที่มันผิดปกติ ในส่วนของผมถอดมาแล้ว แล้วก็คือตัวอื่นก็ถามว่าปกติไหมเหรอ ก็มีสิ่งที่มันผิดปกติอยู่ สะพานโซ่ตัวล่าง สะพานโซ่ตัวล่างนะครับ ใส่ผิด มาร์กผิดจุด ก็คือจริงๆแล้วสะพานโซ่ตัวนี้มันต้องใส่เข้าไปข้างบน แต่นี้เขาใส่มาผิด เดี๋ยวต้องให้น้องเขารื้อเองนะครับ แล้วก็ของเคสนี้คือพอเราใส่เกียร์เข้าไปนะครับ ก็คือมันแข็ง เพราะจริงๆแล้วฝั่งโน้นนะมันไปชนเข้าไปกับซีลนะครับ ซีลมันเลยแข็ง ก็คือถ้ากดไปน่าจะหัก เพราะว่าของเคสนี้คือมันมีที่ว่าใส่ของสปาร์คใส่ผิดจังหวะ แล้วมันแตกมันหักก็มีนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยว ส่วนใหญ่ก็จะเจอปัญหา ตัวนี้ส่วนใหญ่ก็จะหักกันนะครับ ก็จะเจอบ่อยอยู่ ตรงนี้นะครับ ก็คือเนื่องจากว่าการใส่และผิด จังหวะหรือประมาณนั้นนะครับ ก็คือมันก็จะหัก เพราะว่าคลัตช์มันจะแข็ง ก็ของเคสนี้คงต้องให้น้องเขา เอาไปประกอบเอง ก็คือเดี๋ยวจะชี้ตามจุดให้ว่าตรงไหนบ้างที่มันจะต้องแก้ไขนะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้เอาแค่นี้ก่อน สปาร์คตัวเก่า โอเค